เปิดเหตุผลละครไทยที่ยังไม่พัฒนาจนเทียบเกาหลีไม่ติดเรียกได้ว่าละครของเกาหลีมาบูมในประเทศไทยหลายครั้งหลายคราที่เรามักจะได้ยินเสียงจากคนดูคือว่าทำไมละครไทยถึงไม่สนุกเท่าละครเกาหลีทั้งที่นักแสดงในบ้านเราก็ฝีมือไม่ได้ด้อยไปกว่าเขาเลยความน้ำเน่าก็ไม่ได้ต่างกันสักเท่าไหร่หรือเป็นเพราะว่าความไม่สมจริงที่ทำให้ละครไทยนั้นไม่พัฒนาไล่มาตั้งแต่เรื่องการแต่งกายเห็นมีหลายเรื่องที่ในบทบอกว่าให้ตัวละครเนี่ยเป็นคนจนโดยเฉพาะตัวเอกก็ไม่รู้ว่าจนอีท่าไหนถึงได้ใส่เสื้อผ้าที่มียี่ห้อได้ต่อไปก็เป็นเรื่องของการแต่งหน้าทำผมเรียกได้ว่าเป็นอะไรที่ดูแล้วขัดใจหลายคนมากเลยค่ะโดยเฉพาะตัวละครฝ่ายหญิงถึงแม้ว่าฝ่ายหญิงเนี่ยก็คือมีหน้าตาผิวพรรณดีธรรมชาติแค่ไหนแต่สุดท้ายแล้วเมื่อมาอยู่ในละครก็จะถูกจับแต่งหน้าหนาๆด้วยกับเครื่องสำอางตลอดเวลาขนาดว่าไม่สบายใกล้ตายส่วนไหนซีดไม่ว่าแต่ขอตาเด้งไว้ก่อนแล้วต่อไปก็เป็นเหตุผลที่ว่ามีการวางตัวนักแสดงที่ไม่เหมาะสมกับบทประพันธ์ประเภทว่าตอนนั้นใครที่ดังเนี่ยก็จะจับยัดใส่เข้าไปในบทเลยไม่สนเลยว่าจะเหมาะสมกับบทประพันธ์นั้นหรือไม่เรื่องต่อไปก็คือหลายคนอาจจะคิดว่าการที่นักแสดงไม่เชี่ยวชาญในบทที่ได้รับก็จะเป็นเรื่องที่มองผ่านไม่ได้อย่างเรื่องการใช้ภาษาที่ต่างจากปกติเคยใช้ภาษาเฉพาะถิ่นทั้งภาคเหนือใต้อีสานหรือภาษาประเทศเพื่อนบ้านหากไม่ใช่เจ้าของภาษาฟังเนี่ยก็คงไม่รู้สึกอะไรแต่คงลืมนึกไปว่าเจ้าของภาษาเขาก็มีโอกาสที่จะดูหากได้ฟังสำเนียงที่เปล่งออกมาแล้วเนี่ยก็จะไม่เป็นการเอาเปรียบคนดูไปหน่อยบทนางเอกเนี่ยหรือพระเอกก็จะต้องเชี่ยวชาญในเรื่องของเครื่องดนตรีแต่ว่าชีวิตจริงเนี่ยไม่เคยจับแม้กระทั่งฉิ่งถึงเวลาถ่ายจริงให้มาทำท่าสวยดูดีใส่ดนตรีเสนาะหูเข้าไปแต่ดูยังไงก็ทีเหลวไล่มาที่สถานที่ถ่ายทำกันบ้างค่ะบางเรื่องที่ต้องถ่ายทำในป่าเนี่ยก็อาจจะถ่ายกันก็คือเวลากลางวันแล้วมาทำทีว่าอยู่ในป่าเวลากลางคืนก็จะมีบางเรื่องที่บอกว่าตัวเอกเนี่ยอยู่เมืองนอกใส่เสื้อกันหนาวทำทีว่าอากาศหนาวจัดนั่นเองล่ะค่ะ